สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ คลิปนี้จะเป็นคำศัพท์ง่ายๆนะคะ ทั้งหมดประมาณ 100 คำนะคะ เป็นคำศัพท์ที่คุณเริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษ ควรรู้ไว้ค่ะจะดีมากๆเลยนะคะคำศัพท์พื้นฐานจริงๆเลยคำศัพท์จะแบ่งเป็นหมวดหมู่นะคะ มีทั้งคำทักทาย คำนาม คำกริยา คำคุณศัพท์ คำสรรพนามนะคะ เป็นคำศัพท์พื้นฐานที่เรามาเช็คตัวเองว่าเรามีความรู้สำหรับศัพท์พื้นฐานภาษาอังกฤษมากน้อยแค่ไหนกันค่ะคำทักทายง่ายๆค่ะ simple greetings simple greetings hello hello สวัสดี hello อันนี้ใครๆก็ได้นะ hello hi hi สวัสดี hi good morning good morning สวัสดีตอนเช้า good morning คำว่าได้นะคะ คือทั้งพูดได้ อ่านได้ แล้วก็เขียนได้ด้วยนะคะ good morning good afternoon good afternoon สวัสดีตอนบ่าย good afternoon good evening good evening สวัสดีตอนเย็น good evening goodbye goodbye ลาก่อน goodbye ต่อมาคำสรรพนามค่ะ I I แปลว่า ฉัน แปลว่ากู แปลว่าผม แปลว่าดิฉัน แปลว่าหนูคำภาษาไทยทั้งหมดเนี่ยนะคะ 4-5 คำนะคะ แปลเป็นภาษาอังกฤษคำเดียวเลยคือคำว่า I ค่ะ I แปลว่าตัวผู้พูดตัวเรานี่แหละ you you แปลว่า คุณ มึง ท่านนะคะ you คือคนที่เราพูดด้วยค่ะ you he he แปลว่า เขา หรือผู้ชายคนนั้นนะคะ ผู้ชายคนเดียวคนนั้น ใช้สรรพนามแทนชื่อเรียกเขาว่า he นะคะ she she เธอหรือผู้หญิงคนนั้นเหมือนกันค่ะ ใช้เรียกผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ ที่เรารู้จักทั้งคนที่พูด แล้วก็คนที่คุยด้วยนะคะ พูดถึงผู้หญิงอีกคนหนึ่งบุคคลที่สามว่า ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ใช้คำว่า she ค่ะ It it แปลว่ามันนะคะ เป็นเอกพจน์นะคะ เป็นใช้แทนเรียกสัตว์ก็ได้เรียกสิ่งของก็ได้นะคะ อันเดียวนะคะ มันหรืออันนั้นหรือตัวนั้นนะคะ ที่เรารู้กันอยู่กับคนพูดนะคะ ว่าพูดถึงตัวไหนอยู่ อันไหนอยู่ We we แปลว่าพวกเราค่ะ we พวกเรา They they พวกเขา พวกเขาทั้งหลายนะคะ มีหลายคน พวกเขา พวกคนพวกนั้นนะคะ They be be แปลว่าเป็นอยู่คือค่ะ be แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ ต่อมา is am are ค่ะ is am are นะคะ ก็แปลว่าเป็นอยู่คือเหมือนกัน แต่ใช้ในเหตุการณ์ปัจจุบันนะคะ is am are ความหมายเหมือนกับ be เลยค่ะ be ตัวเดียวก็แปลว่าเป็นอยู่คือนะคะ is ตัวเดียวก็แปลว่าเป็นอยู่คือ am ตัวเดียวก็แปลว่าเป็นอยู่คือ are ตัวเดียวก็แปลว่าเป็นอยู่คือค่ะ ใช้กับเหตุการณ์ในปัจจุบันนะคะ ต่อมาตัวอย่าง She is an artist. She is an artist แปลว่า ผู้หญิงคนนั้นเป็นศิลปินนะคะ ตอนนี้เป็นอยู่นะ I am at home. I am at home. ฉันอยู่ที่บ้าน เห็นไหมคะ ฉันอยู่ที่บ้าน I am at home. ต่อมา We are your families. We are your families. พวกเราคือครอบครัวของคุณนะคะ เป็นอยู่คือนะคะทั้งสามอันนี้แปลเหมือนกันเลยค่ะ เป็นอยู่คือทั้งสามอันเลยค่ะ อยู่ที่ว่าเลือกใช้กับประธานตัวไหนค่ะ เอกพจน์พหูพจน์นะคะ ต่อมา was were was were แปลว่าเป็นอยู่คือเหมือนกันค่ะ แต่ว่าใช้ในเหตุการณ์ที่เป็นอดีตนะคะ was were ดูตัวอย่าง I was a teacher. I was a teacher แปลว่า ในอดีตตอนนั้นน่ะ ฉันเป็นครู คือตอนนี้ไม่ได้เป็นครูแล้วนะคะ พูดถึงเหตุการณ์ในอดีตที่จบไปแล้ว I was a teacher. They were on the bus. They were on the bus แปลว่า ตอนนั้นพวกเขาอยู่บนรถเมล์นะคะ คือตอนนี้ไม่ได้อยู่บนรถเมล์แล้วนะ แต่ถ้าพูดถึงตอนนั้นน่ะ เขาอยู่บนรถเมล์กันนะ พวกเขาอ่ะ Was กับ were ใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตจบไปแล้วนะคะ ถ้าแปลก็จะอาจจะเพิ่มคำว่าตอนนั้นน่ะ คือตอนนั้นเขาทำอันนั้นอันนี้อยู่นะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำอันนั้นแล้ว ไม่ได้เป็นอันนั้นแล้วนะคะ ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว ไม่ได้คืออันนั้นแล้วนะคะ ใช้กับอดีตนะ ค่อยๆทำความเข้าใจไปค่ะสำหรับมือใหม่นะ แต่ใครที่เคยเรียนมาหลายรอบแล้ว ถ้าจำได้ต้องสะกดได้ด้วยนะคะ was were Do do แปลว่าทำค่ะ เป็นคำกริยาที่แปลว่าทำนะคะ ไม่ได้มีตัวเดียวนะคะ มีญาติด้วยนะคะ มีลูกพี่ลูกน้อง ไม่ใช่ลูกพี่ลูกน้องเลย มีพี่น้องนะคะ ก็จะเป็น do does did แปลเหมือนกันเลย do does did เนี่ยแปลว่าทำเหมือนกันเลยทั้ง 3 อันนะคะ แต่ว่าใช้ต่างเหตุการณ์การ do does เป็นปัจจุบัน did เป็นอดีตนะคะ do does did แปลว่าทำค่ะ Have have แปลว่ามี have ก็มีพี่น้องเหมือนกันค่ะ พี่น้องของเขาก็คือ has have has แปลว่ามีในเหตุการณ์ปัจจุบันนะคะ แต่ว่า have has ก็มีพี่น้องอีกหนึ่งคน แต่เป็นอดีตนะคะ คือคำว่า had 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 นะคะ เปลี่ยนแค่ตัวท้ายนะคะ ก็จะเป็นอดีตนะคะ เติมตัว d นะคะ แปลว่ามีในอดีต ตอนนั้นนะมีนะคะ had go g o go go แปลว่า ไป go ไป go ไป go ไป ต่อมา see เห็น see เห็น เป็นคำศัพท์พื้นฐานนะคะ ถ้าใครได้แล้วเก่งมากค่ะ เขียนได้ด้วยนะคะ Hear hear แปลว่าได้ยินค่ะ h e a r hear แปลว่าได้ยินนะคะ พูดได้เขียนได้สะกดได้นะคะ อ่านได้ ถึงจะถือว่าได้นะคะ ต่อมา say s a y say แปลว่าพูดค่ะ say พูด Think think แปลว่า คิดค่ะ think แปลว่าคิด Feel feel แปลว่ารู้สึก feel รู้สึก Eat eat กิน Drink drink ดื่ม ดื่มน้ำ ดื่มของเหลว ดื่มนม ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ใช้คำนี้ drink เป็นคำกริยานะ ตอนนี้เราพูดถึงกริยากันอยู่ ต่อมา walk walk เดิน walk work work ทำงาน work ทำงาน Run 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 วิ่ง Sleep sleep นอน นอนหลับ sleep ต่อมา ADJ เป็นตัวย่อของคำคุณศัพท์นะคะ คำคุณศัพท์คือคำบอกความรู้สึกนะคะ ความรู้สึกดีใจ เสียใจต่างๆนะคะ ไปดูว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ คำศัพท์พื้นฐานเลยรู้กันไหม Happy happy ดีใจ สุขใจ สบายใจ happy นะคะ Sad sad เศร้า sad Tired, tired เหนื่อย tired. Hungry, hungry หิว hungry หิว Thirsty, thirsty กระหาย กระหายน้ำ กระหายเครื่องดื่มนะคะ thirsty. Angry, angry โมโห angry โมโห Excited, excited ตื่นเต้น excited. Scared, scared กลัว scared. ต่อมา colors ก็คือสีนะคะ colors สีต่างๆนะคะ เป็นคำคุณศัพท์เหมือนกันนะคะ colors. Red, R E D red สีแดง red. Orange, orange สีส้ม orange. Yellow, yellow สีเหลือง Green, green สีเขียว Blue, blue สีน้ำเงิน blue. Purple, purple สีม่วง purple. Pink, pink ชมพู pink. Brown, brown สีน้ำตาล brown. Black, black สีดำ black. White, white สีขาว white. Noun, noun คำนามนะคะ คำนามก็คือคำที่ใช้เรียก คนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะ รวมถึงชื่อเฉพาะก็คือชื่อคนชื่อสถานที่นะคะ ไปดูมีคำว่าอะไรบ้างคำศัพท์พื้นฐานคำนาม car, car รถเก๋งนะคะ car รถเก๋ง House, house บ้าน Dog, dog หมาหรือสุนัข dog. Cat, cat แมว cat. Tree, tree ต้นไม้ tree คำศัพท์พื้นฐานนะคำว่า tree. Flower, flower ดอกไม้ flower. Food, food อาหาร food.
Water, water น้ำ Milk, milk นม milk ต่อมา number นะคะ number ก็คือตัวเลขค่ะ ตัวเลขก็เป็นคำนามเหมือน ต่อมา number นะคะ ก็คือตัวเลขนะ number one, one หนึ่ง ตัวเลขพื้นฐานนะคะ พูดได้ อ่านได้ สะกดได้ด้วยนะคะ เขียนได้ด้วยนะ one O N E one หนึ่ง T W O two สอง two สอง three, three T H R E E three แปลว่าสามนะคะ three F O U R four, four สี่ F I V E five, five ห้า six, six หก seven, seven เจ็ด seven eight, eight แปด eight nine, nine เก้า ten, ten 10 ten ต่อมา preposition ก็คือคำบุพบทนะคะ คำบอกที่ตั้งนะคะ บุพบทมีคำว่าอะไรบ้าง คำบุพบทพื้นฐาน In, I N in แปลว่าใน On, O N on คือบน on At, at ที่ at Under, under ข้างใต้ under ใต้โต๊ะนะคะ ใต้ลิ้นชัก Over, over เกินหรือข้างบนนะคะ over Near, near ใกล้ near Far, far ไกล near ใกล้ far ไกล Behind, behind ข้างหลัง behind In front of, in front of ข้างหน้า in front of ต่อมาคำเชื่อมนะคะ ใช้เชื่อมคำกับคำ ใช้เชื่อมประโยคกับประโยคนะคะคำเชื่อมมีคำว่าอะไรบ้างคำเชื่อมพื้นฐาน ง่ายๆที่ควรรู้ And and แปลว่าและ and or or หรือ or but but แต่ but because because เพราะว่า because so so ดังนั้น so basic question words basic question words ก็คือคำถามพื้นฐานทั่วๆไปที่ควรรู้นะคะ เป็นคำขึ้นต้นคำถามนะคะที่ควรรู้ Who who ใคร who ใคร what what อะไร what where where ที่ไหน when when เมื่อไหร่ Why why ทำไม How how อย่างไร คำขึ้นต้นคำถามนะคะ ใครทำอะไร ที่ไหนเมื่อไรทำไมอย่างไรนะคะ เป็นภาษาไทยเนาะ ภาษาอังกฤษก็คือ who what where when why how นะคะ พูดได้ถามได้ตอบได้เขียนได้ด้วยนะคะ ใครไม่ได้ต้องไปท่องแล้วก็ฝึกเขียนนะคะ หลายๆรอบนะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้บอกใต้คอมเมนต์ให้ด้วยค่ะว่าอยากได้คลิปคำศัพท์แบบนี้เยอะๆนะคะ ใครยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสอนภาษาอังกฤษเข้าใจง่ายที่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ ตามไปกดไลค์กด follow ที่เพจด้วยนะคะ เรียนง่ายภาษาอังกฤษชื่อเหมือนกันเลย แอดไลน์มาคุยได้ที่ @59abc นะคะ Thank you for watching. See you next video. Bye.